กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
เม้นเต็มเลยครับ อ่านไม่ทัน
ค่ะหนึ่งสอง โอบเอวป้ามนทาหน่อยดิสองคนเลยเออโอเคโอบหน่อยข้างหลังเราจะได้ดูเป็นมุดมุดหน่อย หนึ่งสอง ขอโฟกัสกันนะ
ป้าสวยมาก ป้าสวยมากมี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่จะส่ง
สาธุสาธุขอให้ท่านเจริญในธรรมเจริญที่
โอ้ยาวเลยครับ ยาวเลยครับ
สาธุสาธุค่ะ
สวยในธรรมครับ สวยในธรรม
ค่ะ เรียบร้อยไหมคะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ป้ายื่นข้างหน้าเนาะ เออ หลังมีพุ่งจังเลยเออเขาต้องยื่นเบียดเบียดอีกหน่อย
มันเข่าแล้วล่ะ
แหม
อันนี้ไม่ขยะใช่ไหมวัน
ของขยะนี่
หมานเจ้าจังส่งให้ข่อย
อิ่ม
อ่ะ
โหนอาจารย์มาแล้วทุกคนทุกคนไปกับเปรี้ยว พี่อนิต้าเป็นป้านักเทศใช่ใช่พี่ โน่นโน่นอาจารย์อยู่โน่นป้ามนทาอยู่โน่น ถ้าป้าเป็นนักเทศนี่คนฟังเยอะแน่ๆใช่ไหม พี่นาจาอาจารย์อยู่โน่นค่ะทุกคน
องค์แบบนี้องค์ไข่
อ๋อ จริงๆมีเยอะมากเลย แล้วพ่อจะกระถูกอีก มีใบใหญ่แบบสูงแบบสูง
เอาเอาเอามาปลูกแต่
ใช่มันไม่มีที่
ถ้าอยู่ไกลๆก็พอ ทุกคน
ของอาจารย์มีองค์ใบใหญ่สูงเท่าคนเนี่ยสี่ใบ องค์แดงสอง
ไอ้ถือได้ไหมเขาจะถ่ายรูป
แล้วก็องค์มังกรมีเป็นสิบใบ
แต่อาจารย์กำลัง
บนเนินดินมีอยู่ ใช่เยอะ
หนุนนี่มีไปแล้ว เขาจะเก็บภาพ
ใช่ ใช่เมื่อก่อนนี้ก็ปลูกบัวอย่างเงี้ย
สวยสวย
เยอะมีเป็นแบบโห แล้วองค์แดงเป็นปูนเนี่ยเนี่ยมีองค์แดงอยู่สองใบเนี่ยข้าง
แต่แต่องค์มังกรจะสวยค่ะ
ๆองค์แดงเนี่ยทำเป็นหางบัวได้ แต่ว่ามัน
หมี หมีเป็นเงาเลยนะหมี
หมีอ่ะมันงับหนูวันนั้น
หมีไล่แขก
จับเลย
หมีไล่แขก
มันไปจับมัน
หมีไล่แขก
จะไปกอดแล้วมันงับหนูไงอีหมีเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ไออาทิตย์ก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เวลาเขามี
มีมีมีมานี่มานี่มานี่
ไม่กัดแม่นะลูกหมาหางอดุหมาหางอเขาจะดุนะหมีไม่กัดแม่นะลูกขาลูกขาไม่กัดนะ แม่รักหนูนะรักหนูนะ
รักมาจะกอดเขาไง
รักรักรัก
อยากกอดเหมือนที่อาจารย์กอดไง ที่ไหนแล้วมางับเรา
หนูทำสวยหมี
อีหมี
ผมเนี่ยเอาตรงๆนะผมยังไม่ค่อยกล้าเล่นกับมันเลย
จริงเหรอพี่หมี
จริงครับ
มีอยู่วันหนึ่งวันกฐินน่ะแอบมา
ห้ามห้ามห้ามเวลามันยิ่งเวลามันกินเนี่ยห้ามเลย
ฉลาด ก็ดูหางงอหมาหางงอ
ค่ะ อืมก็วันนั้นให้เขากินไงแล้วทีนี้เราก็ไปลูบหัวเขาใช่ไหมเขาก็เลยแงะ
คือ ใช่ คือ หมาหางงอจะดุ จะดุ
เวลา
หมาไม่เห่าจะดุ
อืมแม่แม่บอกว่าหางงอเล็บมันอยู่ในอะไรนะแม่อยู่ในเอ่อเอ่อหนังสือเขาเรียกอะไรนะแม่เออหนูก็จำไม่ได้
และหางอ ใช่ หมาหางอ
มันอยู่ใน
โบราณบอกไว้อะ
จำไม่ได้ ไม่วันนั้นนะที่แม่บอกว่าหมาหางงออยู่ในประเภทคน
ที่ที่เหมือนอีอะไรนะที่บ้านอีกล้วยอ่ะ
อือหือ
เออหมาหางงอเป็นเลขหนึ่ง
เออ
จะดุไง
ดูดู
อ๋อขอทุกอย่างทุกให้ไปคุยแล้วเดี๋ยวคนนั้นใช่ไหมทุกอย่างมันเป็นทัตตามันเป็นเช่นนั้นเอง
อืม
<laughs> คือพระพุทธเจ้าจะเกิดไม่เกิดธรรมธาตุมันตั้งอยู่นั้นแล้วเชียวนะคะ
อีหมีมันสะอาดเนาะ
สาธุ
สาธุสาธุ
คนอาบน้ำให้อีหมีใช่ไหม
สาธุ
มันสะอาดสะอาด
มีนะไปเจ้าไปกินต่อ
แม่ดูเด็กขนมันสวยอ่ะ
มา
อืม
ไปทุกคน ไม่อาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปจับมันอืม
ใช่ใช่
หมี ทุกคนเข้าใจนะเวลาน้องหมีเขามีอะไรอยู่ในปากนะคะไม่ว่าเราจะเป็นคนให้เขาหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าไปไปยุ่งกับเขาตอนเขากิน
ใช่เขาน่ารัก
ใช่แต่ถ้าเขาไม่มีอะไรในปากอย่างเงี้ยเล่นกับเขาได้อยู่
ก็เป็นธรรมชาติของน้องเขา
ใช่ใช่ใช่มันเป็นธรรมชาติของน้องเขา ป้ามนทาสวยมากใช่วันนี้ป้ามนทาสวยมาก
ป้ามณฑาสวย
อืม ตัวจริงสง่ามากป้ามนทา ลุงมาก
ค่ะแม่ แม่จะทานข้าวอ่ะ
มาค่ะพี่นนหมีอยู่นน คือที่เนี่ยมันคือที่เนี่ยบ้านอาจารย์เนี่ยร่มรื่นมากทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเปรี้ยวขอ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งพี่การสวัสดีค่ะแม่มดสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะ เอา <laughs> จะถ่ายรูป จะถ่ายรูปรถ จักรยานอาจารย์เนี่ย มาเลยมาเลยพี่น้อย
สร้างยถาเนาะเป็นเลยค่ะเป็น
นิด นิ่งๆน้องเปรี้ยวเวียนหัว <laughs> อยู่เปรี้ยววางไว้บนกระถางต้นไม้ที่อาจารย์แขวนนี่ <laughs> ไปเราไปเนี่ย
ครับแล้วเอาไปคืนพี่เขาด้วย
โอเค
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เกินต้องไม่ได้
นี่ไม่ เอ็กซ์ แอล
จากะกับ
อันนี้สอง เอ็กซ์ แอล
สองครับ
สองหกสอง เอ็กซ์ แอล
โอ้ยผมนึกว่าผมผมผู้ใหญ่ยังว่าใหญ่กว่าผมเนอะ
ทุกคน
เออเนาะ
น้ำแก้วน้ำขวดเดียวไม่อิ่มอ่ะ
ได้อีก
นี่นี่นี่ของเขาอยู่นี่ถือว่า
โอ้ยทายบ่ใครเป็น
เป็น
นี่ให้น้องเปรี้ยวนี่ไปทายให้
นี่ถ่ายให้ได้วิวบ้านอาจารย์สิ
ให้วิวบ้านอาจารย์
เออแมนแมนแมนกดกด
หน้าบ้านอาจารย์นะจ๊ะ
ขอยบ่รอให้เจ้าอันส่งให้ดอกบันปกติทายของข่อยคือกัน
มาไทย
ถ่ายโลดถ่ายเอาคุณมาฮอดแล้วติ
เอาเฮาเฮากับไปไทยหนาเฮียน
นานาเฮียนโลด
เออ
เออ
ไทยหนาเฮียนเราเลยเราไปดูดอก
นิ่งๆหน่อยอ๋อมือนี้มือสมัครเล่นครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ แป๊บหนึ่ง นี่ หน้าบ้านอาจารย์
เข้าไปใกล้บ้านจะได้เห็นบ้านเต็มหลัง สวย
ถ่ายรูปหน้าบ้านอาจารย์กัน
อามองกล้อง
นี่ฝั่งนี้
มันไก่ปวดค่ะ
หนูจะเอาเต็มบ้านนะ
เต็มบ้านทำไม
มันแสงมันไม่ได้
ช่างภาพครับ
อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มไหมอ่ะ
อันจักป้าเฮ็ดบ่เป็น
อยู่ในไร่ในไร่กลุ่มสามพันสี่พันบ่มี
แต่ว่าแต่ว่าป่ามี
มี
ไม่ใช่กล้องเรา
แต่กี้มีอยู่
เต็มหลังแล้วค่ะ
พันสามพัน
เต็มหลังแล้วค่ะน้องหันหน้าไปถ่ายด้วยกันกับเขาเลยค่ะน้องคนสวย
มาถ่าย
หนูไปยืนถ่ายกับเขาเลย
นี่นี่กล้องพี่
โอ้โหสวยค่ะ จะถ่ายเต็มหลังมันต้องเดินไกล
หมีหมี
ไปยืนอยู่ตรงร่มมัน เงามันส่องหน้านะไม่ได้ไหมหรือว่าให้ถ่ายใหม่ไหมร่มร่มมันบังจะขึ้นไปบนบ้าน ขึ้นไปได้ นั่งตรงนี้
ไทยไก่ปวดปลาไหลเลย
กล้องหนูได้อยู่ เนี่ย
ถ้าไทยหันหน้ากันเลย
มาออกมา
เดินมาให้คนเหยียบ
มาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวพอคนเหยียบแล้วก็จะไปฟ้อง
หน้าบ้านอาจารย์
อันไม่
ถ่ายรูปกัน
เห็นหน้าชัดๆ
เยอะๆฮะวันนี้น่าจะคนเยอะอยู่นะ
ได้บอก
อันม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 ันเด็ดมัน
เพื่อนผ่านแอบส่อง
มันเง่ามันเง่าไป
ไหนด้านบนเหรอ
อันนี้มันจัง ลองเบิ่งลองเบิ่งเอาเอากล้องปาด
หมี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  หมีมานี่ลูก
เอออะ ไทยไทย เออไทยไทยตรงที่ป่าอยู่อยู่ในโฮม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ บ้านอาจารย์นั่นเนาะ
จ้า
ไปแล้ว
<laughs>
อ่ะมันคือบลั่น
เดิน sit down sit down นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกับย่าก่อน อ่านั่งอ่านั่งแล้วมองกล้องด้วย
เอา
มองกล้องด้วย
จ้ะ
มองกล้องด้วย
ในไหนก็มีหลักเอาล่ะ
เขาไปบ้วนปากแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ น้องหมีได้กินขนม อ๋อกระโถนยักษ์อยู่หลังอยู่ ตรงนู้น
เห็นบ้านไม่เห็น
เดี๋ยวผมพาไปดูน่าจะอยู่ ด้านหลังนะ
ยืนไกล
ผมเห็นอยู่ อ๋อโถนยักษ์ตัวนั้นใช่ไหมเดี๋ยว แป๊บนึง เนี่ยครับผม <laughs> เดี๋ยวพาไปดูกระโถนยักษ์ นี่ไงที่ถามหาอยู่นู่น ใช่ใช่ใช่ <laughs> นี่บรรยากาศด้านหลังครับ ใช่ครับอากาศร่มรื่นดี นี่เป็นบ้านจัดสรร ก็จะมีคนนั่งด้านหลัง บ้านอาจารย์ นี่ นี่ด้านหลังบ้านอาจารย์ คุณแม่ก็นั่งอยู่
เนี่ยมีพนักกินอยู่แดงเออโอ้ยดู
<laughs> คนเยอะครับวันนี้น่าจะคนเยอะมาก
น้องหมีไปแล้วเหรอคะ
ฝั่งนู้น คนก็มาเรื่อยๆนะคนมาเรื่อยๆ
ไอ้ต่ายยังไม่ลดความพยายาม
ไม่รู้ด้วย
อ่ะ
ไอ้ต่ายมันยังไม่ลดความพยายาม
งั้นจะคืน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คนเยอะหรือคะวันนี้คนช่วงเช้านี้ก็เยอะแล้วนะพี่
ไม่ไงพี่เปรี้ยววันนี้ไม่หนาวไง
จับดีๆ
ฮะ
วันนี้ไม่หนาวมากไง
เออวันนี้ไม่หนาว
เมื่อวานเนี้ยลุกไม่ขึ้น
ใช่ไหม
หนาว
<laughs> แต่มาแล้วก็ไม่หนาวนะต่าย
ใช่
มาแล้วลมกำลังพอดี
แต่ตอนเช้าลุกไม่ขึ้นเลย
สวัสดีค่ะพี่แพท สวัสดีค่ะทุกคนปะทุกคน เนี่ยคือ ทำไมทุกมามาแล้วไม่อยากกลับพี่ดูดิดูความร่มรื่นในบ้านอาจารย์ดูความสงบเงียบในบ้านอาจารย์ นี่เป็นทางเดินที่อาจารย์ นี่นะคะ แล้วต้นไม้ ไม่เห็นน้องน้ำตาลเลยช่วงนี้ เออเมื่อวานก็ไม่เห็น น้องอาจจะติดธุระอยู่มั้งนะเมื่อวานก็ไม่เห็น เนี่ยในบ้านอาจารย์เปรี้ยวชอบมุมนี้ มุมไผ่อาจารย์ไล่แล้วใช่ไหมโอเคงั้นเราขึ้นข้างบนกัน ใส่ไม่ได้ ใหญ่ มันใหญ่
แกถือไว้เลยฉันฉันเกียจเดินกลับรถแล้ว แกถือไว้เลย ฉันไม่สนใจ
ฉันจะฉันจะขึ้นข้างบนแล้ว
ฉันบอกแล้วไม่กี่ ฉันอุตส่าห์บอกฉันเอามาให้อาทิตย์หน้าแกไม่เชื่อฉัน แกไปวางไว้ที่รถฉันก็ได้
ไหน
ตรงรถฉันน่ะคงไม่มีใครเอาไปหรอกวางไว้ที่รถฉัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคน ดูนะคะ บ้านอาจารย์ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ผลไม้นะคะ อันนี้แล้วก็มีขนมจีน
เอ่อไม่ทราบเป็นอ่าอันนี้หมูอันนี้อ่ะไก่หมดแล้ว อันนี้เบนเยอะหมูเบนเนาะ
ไม่รู้ มันมีแต่หมูกับตับอ่ะที่หนูรู้อะ
สวัสดีค่ะ เรียบร้อยขนมจีน แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ อุ้ยส้มใช่ส้มเปรี้ยวแวะตลาดไทยเปรี้ยวก็เลยเออเห็นส้ม เลยเอาส้มมา ส้มเขียวหวาน
ไม่แม่ปกติอ่ะปกติอ่ะ
ขึ้นข้างบนกันเนาะเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอกิน ก้นหม้ออาจารย์ พี่แก้วสวัสดีค่ะ เห็นไหม แต่เดี๋ยวเอาแบ่งแบ่ง ก้นหม้อ ก้นหม้ออาจารย์ ทุกคน ใช่ ก้นหม้ออาจารย์
ศูนย์ศูนย์สามสอง
นี่
ใช่
แล้วก็ <coughs> ค่ะ มา
ลูกก็ถ่ายแล้วลงกี่โมง กี่โมง
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยย่อยทยอยลง กินก้นหม้ออาจารย์ก่อน นี่ อันนี้ ขนมเปี๊ยะทุกคน <laughs> ยืมก่อนนะรองเท้าใคร อิจฉาพี่ทิพย์มาเลยอุ้ยต้มข่าไก่นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู มีน้ำยาอะไรบ้างอันนี้กะทิ ปลานะคะอันนี้เขียวหวานนะคะแล้วก็ น้ำยาป่า เดี๋ยวนะ
อุ้ยยังไม่อิ่ม
ไม่ให้แฟนเรา พี่การเพิ่งกิน ดูท่ากินข้าว อยากกิน หม้ออาจารย์ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
ไหนแฟนพี่
นี่ไง
อ๋อเหรออ่ะพี่สวัสดีค่ะ
<laughs> อาจารย์ขึ้นแล้วมั้งไต่
ไม่รู้ว่าเป็นแฟนพี่นึกว่าเป็นลูกศิษย์มาเห็น
แฟนเพิ่งตกงานก็เลยเพิ่งมีโอกาสมา
เดี๋ยวก็ได้
<laughs> กลับบ้านแล้ว <laughs> กลับไปอยู่บ้านโคราช ไอ้นี่ดัก เกิม นั่งไหนอะ แดดไหมอะไปนั่งไผ่ไหม ก้นหม้ออาจารย์เนี่ย
นั่นแหละ
มันแดดไหมอ่ะ
ไม่แดดหรอก
เขาจะขึ้นข้างบนแล้วนะ ดู ก้นหม้ออาจารย์ เอามาให้แฟน
มีใครยังไม่มาเนาะ
หืม
มีใครยังไม่มา
เมื่อวานนี้เจอคอมเมนต์ ของของ ของคุณ คุณต๋องใช่ไหม ที่ <coughs> ที่บอกว่าคุณต๋องเข้ามา เข้ามาคอมเมนต์เตือนคนที่ป่วนอาจารย์ เปรี้ยวอ่านแล้วแต่ว่าอยู่ในไลฟ์สดไงไม่อยู่กับอาจารย์เปรี้ยวก็เลยพูดไม่ได้ กินเยอะๆ <laughs> อร่อย <laughs> เขาชอบกิน
เนี่ยสวยนะวางแล้วมันเข้ากัน
เอาหนมเทียน
มีอะไรอีก <laughs> มีอะไรอีก
ผมผมขออนุญาตใส่รองเท้าไปนะ
ของใครก็ไม่รู้
ขยะ ของใครก็ไม่รู้
ของใครก็ไม่รู้ เปรี้ยวขึ้นข้างบนแล้วนะ
สนิทกับใครอ่ะหนูเนี่ยหนูได้ดู